ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราก็ อยู่กันที่ Japanese Restaurant เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ ใกล้ๆสนามบินเชียงใหม่นะครับ ก็เราไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยครับ Cook with Love Grand นะครับ โดยเชฟไข่ ร้าน อะไร
Cook with Love ครับผม
โอเคนะครับอยู่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อยู่แถวไหนครับผม
อยู่ใกล้แยกสนามบินครับอยู่ซอยเดียวกับข้าวต้มอนันต์ครับ
อ๋อนะครับ เดินทางสะดวกใช่ไหมครับ มีที่จอดรถ
ใช่ครับมีที่จอดรถครับ
โอเค
จอดรถได้หน้าร้านแล้วก็มีลานจอดรถตรงข้ามนะครับ
ครับ อาหารเป็นสไตล์ไหนครับผม
อาหารเป็นอาหารญี่ปุ่นครับมีทั้งบุฟเฟ่ต์และ à la carte มีปิ้งย่างชาบูครับร้านเปิดตั้งแต่ร้านเปิดทุกวันเที่ยงถึง4 ทุ่มครับ
โอเค
เรามีห้องส่วนตัวครับแล้วเราจะเน้นความ นั่งสบายกว้างขวางโอโถครับมาเป็นครอบครัวก็ได้ครับเราก็จะมีห้องเด็ก
ครับ ครับผม
มี kids room ครับมี kids room ให้เด็กเล่นด้วยครับเผื่อพ่อแม่ทานข้าวแล้วก็ เด็กอยากเล่นของเล่นหรืออะไรเรามี kids room ให้มีห้องส่วนตัวครับ
ครับ มีห้อง
ห้องส่วนตัวห้องเล็กจะมีอยู่3ห้องห้องใหญ่จะมีอยู่3ห้องครับแล้วก็ห้องหนึ่งก็จุได้6 ถึง 20ที่เลยครับแล้วแต่ลูกค้าเลยครับว่ามากี่ท่านอะไรเงี้ยครับครับผม
ก็เดี๋ยวทางเราก็จะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ ด้านล่างนี้เลยนะครับก็โทรมา
ได้ครับ ได้ครับ ใช่ครับโทรมาจองได้ใช่โทรมาจองไว้ก่อน
จองก็ได้ โอเค
ห้องส่วนตัวก็ส่วนใหญ่ก็ จะเต็มเต็มเกือบทุกวันนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากนั่งห้องส่วนตัวก็โทรมาจองล่วงหน้าได้หรือว่า
ครับผม
มากันกรุ๊ปใหญ่หรือ กรุ๊ปเล็กเนี่ยโทรมาจองกันล่วงหน้าเข้ามาได้เลยครับ
ครับ แล้วถ้ามีบอลวันเกิดวันอะไรเงี้ยก็มีวันพิเศษที่มีส่วนลดมีอะไรไหมครับ
วันเกิด มีครับวันเกิดลด10%ครับโอเล็กมาส่วนลด10% หรือว่าจริงๆทุกวันอ่ะเรามีโปรทุกวันอยู่แล้วถ้าเกิดจ่ายเงินสดอ่ะมีส่วนลดให้5%ครับ
โอเค โอเค
แต่ทุกวันพุธจะมีทุกวันพุธลด10%หรือว่าทุกวันหลัง2 ทุ่มลด10%ครับ
ครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในร้านกันเลยนะครับผม
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
เป็นโซนสำหรับเด็ก ส่วนโซนข้างในก็จะเป็นโซน private นะครับ ก็ส่วนตัวห้องน้ำ ข้างในนี้เป็นห้องน้ำสาธารณะ
ได้หมด
เป็นยังไงหวานไหม หวานเนาะ
พอได้
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and